วันนี้มาพูดถึงเรื่องว่าเรามีประสบการณ์ได้ยังไง แล้วทำไมเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้วทำไมเหรียญเราไม่ขยับ มีน้องคนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งเขาถามว่าได้รับเหรียญหรือยังได้ มีเงินหรือยังเพราะว่าเห็นเราเล่นมานานแล้ว จริงเราเล่นมานานแล้วจริงๆตอนปีก่อนปีที่แล้วเราโพสต์ที่เขาบูมมากๆโพสต์ โพสต์แต่เราไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนไงเพราะเพราะสิ่งนี้คือเราโพสต์จริงอยู่ ตอบคอมเมนต์ตอบจริงเรากดไลค์เฉยๆ กดไลค์เฉยๆแต่เราไม่ได้ตอบเขาว่าเออเรายังไงอย่างเช่นเขาถามว่าสบายดีไหม เออขอให้แข็งแรงขอให้เดินทางปลอดภัยเราไม่ได้ตอบบอกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณครับเราไม่ได้ตอบเขาไงเราแค่กดไลค์เฉยๆก็ไม่ได้แสดงความ เอ ไอ เขาก็เลยมองเห็นว่าไม่ใช่เราไม่ได้ทำจริงจังเลยและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ไปกดไลค์หรือไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเหมือนที่เราทำจริงจังเมื่อเมื่อเริ่มต้นตอนเดือน แปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มทำจริงจังมากเลยแล้วเพื่อนเริ่มเข้ามาและเริ่มขยับแล้วเราเริ่มเรียนรู้ เข้าไปเรียนรู้ไปรับฟังเพื่อน แต่ก่อนเราไม่รับฟังเพื่อนเลยไม่ฟังใครเราแบบทำของเราเองโดยโดยที่เออใช่เราคงรู้จริงอะไรอย่างนี้เราเรารู้เรามั่นใจในตัวเองไม่ใช่ค่ะเราต้องฟังเพื่อนด้วยคือเราต้องฟังเพื่อน เรา เราต้องฟังเพื่อนฟัง ฟังที่เขามีประสบการณ์ที่เขาผ่านเหรียญมาเพราะยังไงเพราะเราเขาไปเยี่ยมเพื่อนเขาโพสต์เขาโพสต์เสร็จแล้วไปเยี่ยมเพื่อน กดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยทักทาย เราไปกดไลค์เฉยๆไม่ได้เราต้อง ทักทายด้วยค่ะแล้วเพื่อนเขาก็จะเข้ามาดูเราเริ่มเข้ามาหาเราแล้วเพื่อนมันก็เพิ่มโดยอัตโนมัติ โดยที่เขาไปกดติดตามกด กดเพิ่มเพื่อนให้เราตรงที่เราเข้าไปคอมเมนต์กับเพื่อนนั่นแหละเสร็จแล้วเขาก็ คอมเมนต์ต่อไปกลับมาเราก็เลยได้เพื่อนโดยอัตโนมัติไง โดยที่แบบเราไม่ต้องไปขอเพิ่มบอกว่าขอขอเพิ่มเพื่อนด้วยนะอย่างงู้นงี้ไม่ต้องเราแค่ อย่าอยู่นิ่งเราโพสต์ไปแล้วเราอย่า เราโพสต์แล้วเราอย่า คือ เราอย่าอยู่เฉยๆโพสต์แล้วก็ไปอย่างนู้นไปไม่ใช่เราเราต้องไปเยี่ยมเพื่อนด้วยไปเยี่ยมเพื่อนด้วยนี่เราก็เลยมาเฝ้าเฟรดอีกนะเฟรดว่ายน้ำนู่นนู่นเฟรดมาแล้ว มา มาดูเฟรดว่ายน้ำเสร็จแล้วเราก็เล่าประสบการณ์ให้เราให้ให้ฟังว่า คือเรา ไปโพสต์เสร็จแล้วเราไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนโพสต์ทิ้งไว้เฉยๆเพื่อให้เขามาหาเราไม่ใช่เราต้องไปหาเขาด้วยไปตอบคอมเมนต์ไปทักทายไปเยี่ยมเพื่อน ยิ่งเยอะยิ่งดีเลยสำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดในคลิปหน้าอีกนะมีต่ออีกค่ะ